สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆจ้า มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดไข่เจียวชะอมจ้ะ ยายเอ๋เฮ็ดกับข้าวสองอย่างเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันตอนนี้ยายเอ๋เฮ็ดไข่เจียวชะอมก่อนจ้ะอันดับแรก เสร็จแล้วยายเอ๋ค่อยจะเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งจ้ะ ยายเอ๋สิบ่ล้างกระทะแหมพี่น้อง ยายเอ๋สิใส่น้ำมันจากอันไข่เจียวนี่ล่ะจ้ะ เมนูที่สองยายเอ๋สิเฮ็ด สามชั้นผัดกะปิจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ยายเอ๋บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดจ้ะ โดนๆเฮ็ดเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยได้บ่บ่เคยได้เฮ็ดลงคลิปพร้อมจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋ก็สิเฮ็ดกับข้าวสองอย่าง ปกติยายเอ๋สิกินนั่นไข่เจียวกับน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋ก็เลยเปลี่ยนจากตำน้ำพริกกะปิมาเป็นอ่า สามชั้นผัดกะปิแทนจ้ะ เมื่อวานนี้หลังจากที่ยายเอ๋ไปอั่น มหาวิทยาลัยอั่นมหาสารคามพี่น้องกลับมา ยายเอ๋ก็เลยอั่นพากันไปตลาดกับลูกสาว ยายเอ๋ว่าสิซื้อสตอพี่น้อง แต่ว่าสตอแพงแพง อันเพิ่นแกะใส่ถุงไว้แหมพี่น้อง ยายเอ๋เห็นถุงละร้อยพะนะ ยายเอ๋ก็เลยบ่กล้าซื้อจ้ะแพงหลาย ยายเอ๋ก็เลยอั่น ผัดแต่หมูสามชั้นใส่อั่น ใส่กะปิเอาจ้ะ อยากกินสตอก็คือสิบ่ได้กินหรอกพี่น้องมันแพงพอๆกันกับทุเรียนแล้วโลด มีมื้อนี้ล่ะยายเอ๋กลับอั่น กลับด้านไข่งาม ซุเทื่อมันบ่ได้กลับงามปานนี้เด้พี่น้อง <laughs> มันสิแตกมันสิอันขาดไปจั่งซั้นแหม มีมื้อนี้ล่ะกลับได้งามคัก อันนี้ไข่อันไข่เป็ดเด้อพี่น้องสีมันก็เลยสีแบบว่าสี เข้มๆแหน่จักหน่อย ถ้าไข่ไก่มันสิสีแบบสีเหลืองซีดๆกว่านี้จ้ะ อันนี้เป็นไข่เป็ด ไข่เจียวชะอมของยายเอ๋เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากยายเอ๋อั่น ทอดไข่เจียวชะอมเสร็จแล้วยายเอ๋สิมาผัดอั่น กะปิต่อจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋สิเอาน้ำมันจากเจียวไข่นี่ล่ะจ้ะ เครื่องยายเอ๋เนาะจ้ะที่ยายเอ๋เอาลงมาผัดนี่ก็สิ ก็สิมีอัน กระเทียมมีรากผักชีมีตะไคร้เนาะจ้ะมีพริกจ้ะยายเอ๋ตำใส่กันแล้วก็อันตำกะปิใส่นำจ้ะพี่น้อง เครื่องหอมแล้วยายเอ๋ก็สิเอาหมูมา ผัดต่อจ้ะ หมูนี่ยายเอ๋ก็หมักไปแล้ว อืมพี่น้องหอมคัก เครื่องยายเอ๋มันออกสีดำๆคล้ำๆเพราะว่ายายเอ๋ตำกะปิใส่น้ำจ้ะพี่น้อง บางคนเนาะพี่น้อง เพิ่นเสียนละลายกะปิใส่กันกับน้ำตาลด้วยน้ำอุ่นก่อนได้จ้ะ ส่วนเครื่องเขาเจ้าก็สิตำมัน พริกตำกระเทียมตำตะไคร้ตำรากผักชีน่ะต่างหาก รวบรัดตัดตอนยายเอ๋เอากะปิมาตำใส่กันกับเครื่องเลยจ้ะ อันนี้ยายเอ๋บ่ได้ว่ายายเอ๋มาเฮ็ดเป็นสูตรเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือยายเอ๋เฮ็ดกินเนาะจ้ะ อาจสิบางคนที่เพิ่นยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะจ้ะเพิ่นมาเบิ่งคลิปของยายเอ๋เพิ่นอาจจะเอาไปแบบว่าเอาไปดัดแปลงเอาไปต่อยอด ในการเฮ็ดตามสไตล์เจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องยายเอ๋บ่ได้ว่ายายเอ๋มาสอนสูตรการทำเด้อจ้ะบ่ได้มาสอนสูตรการเฮ็ดอาหารเด้อ ของยายเอ๋นี่คือยายเอ๋เฮ็ดคลิปจากการที่ยายเอ๋นี่เฮ็ดกินแต่ละมื้อเนาะจ้ะ เป็นการอันเฮ็ดคลิปจากชีวิตประจำวันของยายเอ๋เนาะจ้ะ บ่ได้ว่ามาสอนเป็นอันการเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นอาจสิว่าเอ้า คือเฮ็ดแบบนี้จังซี้นะอันนี้คือตาม ตามอันที่ยายเอ๋ถ ถนัดจังซี้นะพี่น้อง หรือว่าความสะดวกของยายเอ๋เนาะจ้ะ คือจังยายเอ๋ว่าล่ะมันมันบ่มีสูตรตายตัวแล้วแต่เราสิเฮ็ดแบบใด เนาะจ้ะแต่ว่าอ่าส่วนผสมอาจสิ คือกันนั่นล่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าวิธีการเฮ็ดของเราอาจจะบ่คือกันเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็สิละลายกะปิต่างหากบางคนก็จะเอาไปตำรวมกันเบิดทุกอย่างคือคือยายเอ๋นี่ล่ะจ้ะ ยายเอ๋คั่วหมูเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ ยายเอ๋ก็เติมน้ำล้างครกลงไปจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่ายายเอ๋สิอันปล่อยให้หมู ให้หมูมันเดือดให้หม้อมันเดือดจักโดนๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องให้อันหมูสามชั้นมันเปื่อยจ้ะ ถ้าใส่น้ำหน่อยยายเอ๋ย้านอันหมูมันบ่เปื่อยหรอกกะ อันย้านหม้อมันไหม้จ้ะพี่น้องยายเอ๋ก็เลยใส่น้ำหลายๆแหน่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋สิอันปล่อยให้หม้อมันเดือดไปจักคราวหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายเอ๋จังค่อยสิมาซิมแล้วก็สิมาปรุงจ้ะหม้อยายเอ๋ก็เดือดแล้วจ้า ยายเอ๋สิซิมก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋ย้านมันเค็มกะปิแหมจ้ะ เพราะว่าตอนยายเอ๋ตำเครื่องยายเอ๋ใส่กะปิไปหลายเติบอยู่ แล้วยายเอ๋สิขอซิมเบิ่งก่อน ถ้าเกิดว่ามันเค็มหลายยายเอ๋ก็สิได้บ่ต้องใส่แบบเครื่องปรุงอย่างอื่นแหมจ้ะ ยายเอ๋ก็สิใส่แต่น้ำตาล หลังจากยายเอ๋ซิมแล้วพี่น้อง รสชาติมันสิออกไปทางเค็มนิดนึงจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยสิใส่อัน ตาน้ำมันหอยจ้ะ ใส่นิดเดียว แล้วยายเอ๋ก็สิใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ใส่ใบบักกูดซอยจ้ะพี่น้อง ผัดอันหมูสามชั้นกะปิของยายเอ๋ก็สิน้ำคลุกคลิกแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่ายายเอ๋กินกับข้าวสวย แล้วก็กินกับอันไข่เจียวชะอมแหมพี่น้อง มันสิบ่มีน้ำแหมจ้ะ มันกับข้าวมันสิแห้งเกินไป มันสิแบบบ่มีกับข้าวที่เป็นน้ำๆแหมจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยสิใส่อัน สิอันให้มันเหลือน้ำคลุกคลิกแหน่จักหน่อย รสชาติก็โอเคแล้วจ้าพี่น้อง สามชั้นผัดกะปิของยายเอ๋ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิตักใส่จานไว้อันรอเสิร์ฟจ้าพี่น้อง